เมื่อวานนี้ได้คุยกับหลวงพ่ออิน ได้คุยกับทางเฒ่าแก่สมหมาย ถึงเราจะจัดงาน ที่เจดีย์มหามงคลบัวที่ร้อยเอ็ด ก็จะจัดในวันที่ สี่ที่ห้า เมษา แต่คณะครูบาอาจารย์ เราก็จะไป ไปพักตั้งแต่วันที่สาม เพื่อปรึกษาหารือกันว่าเราจะ ต่อไปเรา น่าจะจัดเป็นประเพณี เหมือนกับสวนแสงธรรม ที่มีประเพณีงานบุญของสวนแสงธรรมทุกเสาร์อาทิตย์สุดท้ายของเดือน ตอนนี้เจดีย์มหามงคลบัวที่ ร้อยเอ็ดก็เช่นกัน เป็นเจดีย์แรก ที่เป็นเจดีย์หลวงตา เป็นเจดีย์หลังแรกเลย ที่เฒ่าแก่สมหมาย ท่านได้ขออนุญาตขอจากหลวงตามหาบัว หลวงตาท่านก็อนุญาตให้สร้าง เลย ก็ซื้อที่ ซื้อที่แปลงนั้นก็กว้างขวางประมาณประมาณกี่ไร่ประมาณสี่สิบไร่หรือยังไงนี่แหละ แล้วก็สร้างเจดีย์ หลวงตาก็ได้ตั้งชื่อว่าเจดีย์มหามงคลบัว แล้วก็เป็นที่แปลกอีกมันก็อยู่ตรงสี่แยกบ้านบัวด้วยนะ <laughs> เหมือนกับเหมือนกับบ้านบัวนั่นเขาเขาตั้งไว้เพื่อรองรับเจดีย์นี้ก็ไม่รู้แหละ แต่ตอนนี้พอสร้างมาแล้วเนี่ย ไม่มียังไม่มีพระไปอยู่เป็นประจำผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาเขาก็คิดว่ามีค่อนข้างมีความเข้าใจเคยเคยถาม เคยถามบางคนบางคนว่าเอา ไปร้อยเอ็ดได้ได้ได้ผ่านได้ผ่านไปเจดีย์มหามงคลบัวไหมเขาว่าผ่านแล้วได้แวะไหมไม่ได้แวะเอาทำไมล่ะเอาเจดีย์หลวงของของเฒ่าแก่สมหมายของหลวงศรีไม่ใช่เหรอ เขาเขามีความรู้สึกบางคนมีความรู้สึกว่าเหมือนเหมือนเจดีย์ส่วนตัว บอกเฮ้ยไม่ใช่เป็นเจดีย์วัดป่าบ้านตาเจดีย์ของหลวงตา เจดีย์ของคณะสงฆ์นั่นแหละ แต่ตอนนี้ไอ้ความรู้สึกของเขาคือมันไม่มีพระอยู่เป็นประจำเราก็เลยพิจารณาว่าเออมันน่าจะมีพระอยู่ประจำนะ เออ ไม่เป็นพระอยู่มีพระอยู่ประจำแล้วสี่ห้ารูปแบบนี้ เป็น เป็นวัดหรือเป็นที่พักสงฆ์เป็นเป็นสำนักสงฆ์อะไรไปแบบนั้น เพราะว่าข้างหลังเจดีย์เนี่ยโอ้ยมันเป็นป่าเดี๋ยวนี้เป็นป่าดีขึ้นอย่างเนี่ย เป็นป่าต้นไม้หนาทึบ แล้วก็สร้างกุฏิ สร้างกุฏิพระขึ้นมาอยู่ทางหลังเนี่ยนะ ก็กระจายไปอยู่ได้สบายเลย ที่กว้างขวางที่อะไรต่ออะไรสะดวกสบาย ไปอยู่ก็มีความเงียบความสงบไปอยู่บำเพ็ญเพียรไปอยู่ภาวนา ไปอยู่ประพฤติปฏิบัติธรรม แล้วก็วัน ก็คิดว่า จะกำหนดเอาวันเสาร์อาทิตย์ ต้นเดือนหรือเสาร์อาทิตย์ไหน จะเป็นงานบุญประจำ ของเจดีย์มหามงคลบัวนั้น อาจจะพอเย็นวันเสาร์ เย็นวันเสาร์ก็มีการ เชิญชวนประชาชนทั่วไปคณะศิษยานุศิษย์ทั่วไป เข้ามา ร่วมกันเจริญพุทธมนต์ ฟังเทศน์ฟังธรรมนั่งปฏิบัติธรรมบูชา คุณองค์หลวงตา แล้วก็ในภาคเช้าของ ของวันอาทิตย์ ก็จะมีการใส่บาตรถวายภัตตาหาร หลังจากนั้นเราอาจจะร่วมกันถวายผ้าป่า เพื่อสมทบทุนตั้งเป็นกองทุน ที่จะคอยดูแลบริหาร บูรณะ ปฏิสังขรณ์เจดีย์หรือรอบบริเวณนั้น เพราะว่าทุกวันนี้เราก็ต้องได้รบรบกวนรบกวนเฒ่าแก่ ไอ้กระเป๋าเฒ่าแก่สมหมายอยู่ตลอด ไม่ว่าจะเป็นการจัดการดูแลความสะอาดจัดต้นไม้จัดอะไรต่ออะไรบริเวณ ก็ได้ได้จ้าง ได้จ้าง ผู้คนมาดูแลมาทำความสะอาดมาจัดระเบียบอะไรต่ออะไรมา ก็ต้องได้รบกวนกระเป๋าเฒ่าแก่สมหมายอยู่ตลอด เราก็คิดว่ามันน่าจะตั้งเป็นกองทุนขึ้นมา น่าตั้งกองทุนขึ้นมาโดยการคณะศิษยานุศิษย์ได้เราได้ร่วมกันพร้อมกันสละทุนทรัพย์คนละบ้างคนละมากคนละน้อยตามกำลังของแต่ละท่านแต่ละคนมาตั้งเป็นกองทุนเพื่อบริหารดูแล เจดีย์มหามงคลบัวสืบต่อไป เพราะเป็นสถานที่ถ้าพูดถึงว่าเป็นสถานที่สัปปายะมากทีเดียว สำหรับจะเป็นสถานที่ศึกษาประพฤติปฏิบัติธรรมอบรมจิตอบรมใจ แล้วก็ ทางร้อยเอ็ดรอบ รอบร้อยเอ็ดก็มีอะไรมีจังหวัดร้อยเอ็ดมีจังหวัดมหาสารคามจังหวัดกาฬสินธุ์ อะไรแถบนี้มันก็ล้วนแต่ลูกศิษย์ลูกศิษย์ของหลวงตาก็มากมาย ก็รอบบริเวณใกล้เคียงนั่นแหละใกล้เคียงร้อยเอ็ด ก็มาได้เป็น เป็นสถานที่มาร่วมกันอบรมร่วมกันปฏิบัติธรรม ฟังข้ออรรถข้อกระทำจากครูบาอาจารย์ ส่วนครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ ก็คงจะมีเวียนไป เวียนไปเป็นครั้งเป็นคราวไป เหมือนกับเหมือนกับทางทางสวนแสงธรรม เราก็มีครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ก็เวียนไป เวียนไปพักเวียนไปอบรมเวียนไปนำพาคณะสัตยาญาติโยมเจริญพุทธมนต์แล้วก็ให้ข้ออรรถข้อธรรมประพฤติปฏิบัติแนะแนวแถวในการประพฤติปฏิบัติอบรมจิตอบรมใจ มันก็เป็นมันก็เป็นสถานที่เหมาะต่อการใช้เป็นสถานที่บำเพ็ญบุญหรือใช้เป็นสถานที่อบรมประพฤติปฏิบัติธรรม เพราะฉะนั้น โดยเฉพาะเจดีย์มหามงคลบัวที่ร้อยเอ็ดนั้นเป็นสถานที่บริเวณกว้างขวางแล้วก็ในเจดีย์ก็กว้าง ในเจดีย์ชั้น ชั้นหนึ่งชั้นสองเนี่ยโอ้เป็นสถานที่อบรมประพฤติปฏิบัติธรรมได้กว้างขวางมากทีเดียว ส่วนชั้นบนขึ้นไปนู่นก็เป็นชั้นที่ แสดงเป็นชั้นที่ตั้ง องค์ องค์ พระประธาน หรือองค์บุรพาจารย์ของพวกเรา ต่างๆทั้งหลายก็เป็นสถานที่ไปนั่งภาวนาไปปฏิบัติธรรมได้ดีมากเลยรอบเจดีย์ในเจดีย์เนี่ยเป็นสถานที่ค่อนข้างกว้าง เมื่อวานเราก็ได้ได้พูดคุยกัน ปรึกษาหารือกัน ก็คงจะไป ไปที่เจดีย์มหามงคลบัว ในวันบุญคือวันที่วันที่สี่ที่ห้าเมษายน เพราะฉะนั้นคณะศรัทธาญาติโยมทั่วไปนั่นแหละ ศิษยานุศิษย์ไม่ว่าบริเวณในว่าไม่ว่าแถบจังหวัด อุดร สกลนครหรือแม้กระทั่งกรุงเทพลงไปนู่นแหละ ถ้ามีความสะดวก สามารถสละเวลาเวลาหรือมีความพร้อมที่จะมาร่วมบุญณเจดีย์มหามงคลบัวในวันที่สี่ที่ห้าเมษายน ก็อยากจะอยากจะเชื้อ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 เชิญคณะสัตยาญาติโยมคณะศิษยานุศิษย์ทั่วไปนั่นแหละมาร่วมบุญกัน มาร่วมบุญมาร่วมประพฤติปฏิบัติธรรมกันที่เจดีย์มหามงคลบัวในวันที่สี่ที่ห้า เมษาส่วนคณะครูบาอาจารย์ เราก็คงจะได้ไปพักตั้งแต่วันที่สามเพื่อจะมี มีเรื่องที่จะต้องปรึกษาหารือเมื่อเรื่องประชุมกัน ว่าจะว่าจะวางแผนวางแนวจัดเป็นจัดยังไงทำยังไงจะเป็นงานบุญประเพณีของของเจดีย์มหามงคลบัวสืบต่อไป แล้วก็จะได้ว่าครูบาอาจารย์ท่านใดบ้างจะแวะเวียนไปเมื่อไหร่ เวลา แวะเวียนไปเมื่อไหร่วันที่เท่าไหร่ ในหนึ่งเดือนในในแต่ละเดือนแต่ละเดือน หรือมีครูบาอาจารย์ <coughs> ท่านใดที่สามารถไปอยู่เป็นประจำได้ ไปเป็นสถานที่ประพฤติปฏิบัติธรรม ตั้งเป็นที่พักสงฆ์ขึ้นมาหรือไปตั้งเป็นสำสำ <coughs> สำนักสงฆ์ขึ้นมาก็เหมาะทีเดียว แล้วสถานที่คณะสัตยาญาติโยมก็มีเป็นสถานที่คณะสัตยาคณะสัตยาญาติโยมไปประพฤติปฏิบัติไปพักประพฤติปฏิบัติได้ อันนี้ก็เรื่องของของเจดีย์มหามงคลบัวที่ร้อยเอ็ดในวันที่สี่ที่ห้าเมษายนนี้ ก็ขอเชื้อเชิญคณะสัตยาญาติโยมคณะศิษยานุศิษย์ทั่วไปไปร่วมงานบุญในวันที่สี่ที่ห้าเมษายนนี้ แล้วก็ แล้วก็พอพอเสร็จจาก เสร็จจากเจดีย์เจดีย์ร้อยเอ็ดวันที่ห้า วันที่ห้าเย็นมันก็งานหลวงปู่เหลิมตัวฮะ ทุกปีได้ไปแล้วก็กลับ โอ้ปีนี้สงสัยมันจะได้ไปค้างคืนให้บ่ ฮะ ทุกปีแวะเวียนไปพอไปถึงแล้วก็กลับเลยแล้ว ปีนี้ปีนี้น่าจะไปไปพักให้ท่านสักคืนหนึ่ง ท่านมาพักให้เราอยู่ตลอด เป็นเป็นวัน เป็นวัน มุทิตาจิต ในวัน ในวันเกิดของหลวงปู่เหลิม วันที่ห้าที่หกเมษา ใครใครมีมีความสะดวกจะไปร่วมแสดงออกถึง มุทิตาสักการะต่อหลวงปู่เหลิม ในวันที่ห้าที่หกเมษา ก็เชื้อเชิญบอกกล่าวเล่าสิบอันนี้ไปด้วย แล้วก็ท่านใดที่ทราบแล้ว อาจจะมีผู้ที่ไม่ทราบผู้ที่ทราบแล้วเราก็บอกข่าวต่อๆเป็นไปอันนี้งานของครูบาอาจารย์ งานของครูบาอาจารย์ถ้าบอกไปในหมู่คณะศิษยานุศิษย์ไปร่วมไปได้แสดงออกถึงมุทิตา สักการะแสดงถึงความยินดีพอยินดี ในการเจริญวัยขึ้นมาของท่านในขณะนี้ ก็นับว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งแล้วก็เป็นกำลังจิตกำลังใจ ให้แก่ครูบาอาจารย์ส่วนหนึ่งด้วย ว่าเออที่ผ่านมาท่านประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาอย่างยาวนาน ก็ได้เป็นที่เคารพสักการะของคณะศิษยานุศิษย์ แล้วก็เมื่อถึงโอกาส ที่คณะศิษยานุศิษย์มีโอกาสจะแสดงออกถึงความเคารพสักการะในครูบาอาจารย์ก็ไม่ได้นิ่งเฉยต่างท่านต่างคนต่างหลั่งไหลมาไม่ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลต่างก็หลั่งไหลมาแสดงออกถึง มุทิตาจิต หรือพอยินดีในการเจริญวัยของท่าน หรือได้มาแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที ระลึกถึงพระคุณของท่าน ที่ท่านประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาอย่างยาวนานเพราะฉะนั้นการ การที่พวกเราได้ระลึกถึง พระคุณอันนี้และท่านก็เป็นต้นแบบเป็นแบบอย่างในการประพฤติปฏิบัติให้พวกเราได้อย่างดียิ่งเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีโอกาสที่จะตอบแทนพระคุณส่วนนั้นได้เราก็ตอบแทนพระคุณด้วยการประพฤติปฏิบัติตาม หรือจะเป็นการบูชาด้วยอามิสบูชาคือวัตถุสิ่งของเข้าของปัจจัยต่างๆทั้งหลายตามกำลังของพวกเรา แล้วก็การปฏิบัติการปฏิบัติบูชาท่าน ทั้งทั้งอามิสบูชาและปฏิบัติบูชาเมื่อเรามีโอกาสเราก็เป็นอย่างนั้นเมื่อพวกเราได้มีความพร้อมเพรียงกันอย่างนี้แล้วความพร้อมเพรียงในในคุณงามความดีอยู่ในอยู่ในแวดวงของธรรมะล้วนแต่เป็นเหตุนำมาซึ่งความสุขความเจริญให้แก่พวกเราด้วยกันทุกท่านทุกคนนะ รับพรกันรับพรอนุโมทนาให้พรโอ้พักนี้นี่มีแต่ข่าวพายุ ลูกศิษย์ลูกหาทางทางบ้านทางจังหวัดระยองทางอำเภอแกลงทางจันทบุรีถ่ายรูปมาให้ดูต้นทุเรียนเนี่ยล้มระเนระนาดไอ้ลูกทุเรียนขนาดขนาดเกือบกระโถนเนี่ยกองเป็นภูเขาเหล่ากาเลย ถ้าคิดเป็นเงินเนี่ยบทเสียหายเป็นล้านล้านเป็นล้านบาทถูกไหม โอ้ยตายแล้วจะทำยังไง บทค่าอยู่ค่ายางบทค่าปุ๋ยไปไม่ใช่น้อยแล้ว ถูกพายุมาถล่มมันถอนต้นขึ้นมาเลยนะไอ้ยายหนูหนิงก็โอ้ยมีแต่มีแต่ลูกเต็ม ใต้ต้นมาถ่ายเก็บมากองกันอะไรต่ออะไร โอ้เห็นแล้วทำไง มันจะทุเรียนจะมาถึงวัดป่าบ้านตาดหรือเปล่านอกปีนี้ <laughs> เอาเทวดาจะช่วยรักษาหรอกเว้ย <laughs> อารับพรเนี่ยรับพรรับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังเคปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา โย วิวัชชันตุสัมภโร วิดังสตุมันเตมภวัตวันตารายโย สุขี ขายโยโก ภวะอภิวันธนาเส ริสานิจัง ทางปัจจายโน จายตาร ธรรม วันทานติ โยวานโน โสขัง ภาลังรัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยเตยสาย โดยคารโรคพยาเวลาโสกสตุจุปัตถวานอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโต ชายาเสติธนังลาพังโสติภาคยังสุขังพลัง เส ริอายุจวานโนจาโภคังวุธิจยสวาย สาตวาสาจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตา สัมภาพุทธานุภาเวตายสตาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตา สัมปะธัมมานุภาเวตายสตาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตา สัมปะสังฆานุภาเวตายสทาโสติ ภาวันตุเต อ้าวจัดอาหารทานกันเด้อดูแลช่วยเหลือแบ่งปันกันไปให้ทั่วถึงเด้อทานอาหารซะก่อนทานอาหารซะก่อน จัดอาหารกันดูแลแบ่งปันกันไปเด้อ